พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปตรวจสอบความคืบหน้าในคดีตำรวจสภ.แม่สายจับกุมตัวพันตำรวจโทชำนาญพุ่มภัยจิตรองผู้กำกับการกองปราบสถานีตำรวจภูธรชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ผู้ต้องหาคดียาเสพติดพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 800,000 เม็ดและยาไอซ์ 1 กิโลกรัมขณะขนยาเสพติดดังกล่าวจากลานจอดรถห้างสรรพสินค้าเทสโกโลตัสสาขาแม่สายตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายชายแดนไทยเมียนมาเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยคดีดังกล่าวสามารถขยายผลไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนซึ่งทางชุดคลี่คลายคดีระบุว่าบุคคลที่ถูกออกหมายจับเพิ่มเติมคือนายยอดที่เป็นผู้สั่งการให้นายป๊อกชาวเมืองปั่นจังหวัดตองกี่ประเทศพม่าและพวกอีก3คนที่ช่วยกันขนยาเสพติดจากรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีเทาทะเบียนกไก่ขไข่7951พะเยาไปใส่ไว้ในรถของพันตำรวจโทชำนาญบริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าดังกล่าวโดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามจับกุมเพิ่มอีก3คน ด้านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์กล่าวว่าได้นำข้อมูลจากตำรวจปราบปรามยาเสพติดและข้อมูลจากการประสานกับปปส.ประเทศพม่ามาส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนในคดีนี้เพื่อขยายผลให้ถึงที่สุดเพราะเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายใหญ่มากโดยเชื่อมโยงกับบุคคลสำคัญในประเทศพม่าซึ่งตนได้ประสานกับทางการพม่าและคาดว่าจะมีการเข้าติดตามจับกุมบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนในเร็วๆนี้